หอยกับมะระ คำใหญ่อืมแมงวัน สวัสดีค่ะ สาวเดือนจะมาพบมาพ้อกัน คือเก่าค่ะพี่น้องจากบรรยากาศอุ้ยฮ้อนเออบรรยากาศร้อน แดดดีดีค่ะตอนนี้สาวเดือนได้อะไร <laughs> ก้อยหอยค่ะ ข้อยคิดอยากก้อยหอย ก้อยหอยเชอรี่จ้ะ ก้อยหอยใส่บักนาว แซ่บนอกบ้าน กินกับอิหยังเนาะพี่พี่ข้อยมีส้มผักเสี้ยนเด้อ ฮะส้มผักเสี้ยนฝรั่ง ข้อยคั้นใส่ตู้ไว้ ยามกินก็ออกมากินค่ะพี่น้องค่ะ ก้อยหอยก้อยหอย แซ่บบ่ <laughs> ก้อยหอยเชอรี่เออกับส้มผักเสี้ยน หอยเชอรี่จ้ะบ่แม่นหอยจุ๊บเด้อ มันหน่วยน้อยซื่อ <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ้าบัดนี้ป๊าดแดดร้อนแหมเออปานเมืองไทยแท้ ถ้าร้อนน่ะร้อนแบบว่าแสบเลยจ้ะเพราะว่ามันใกล้ตะเว็นเนาะ <laughs> มาจากจวดนำข้อยยาสร้างแมวเป่าโอ้ยยาสร้างข้อยเปลี่ยนสีจ้ะแล้วแต่อารมณ์เด้ยาสร้างอะเปลี่ยนสีตามอารมณ์ <laughs> มาจากจวดโลด อืม อืม ก็เหนียวแบบ ผักอัญญะสวนมีมะระด้วยนะ มะระ ลูกโดดก็มีเด้อ ลงลูกโดด มาพี่น้อง เสียงดัง วันนี้วันหยุดนะ หยุดมื้อหนึ่งแล้วทำงานอีกมื้อหนึ่งแล้วก็หยุดอีกสองวัน <laughs> อืม แบบ ผักเสียบ เส้นเลยจับแล้วจกตา ไปคั่นไว้ คั่นใส่ตู้เย็นนะแช่แข็งมา แซ่บบ่แซ่บคือเก่า อืม หอยกับมะระ คำใหญ่อืมแมงวัน ข้าวเที่ยง มันเมื่อยเมื่อยไปหน่อย เมื่อยครับปวดหลังปวดเอว เข่าแล้วเนาะ อืม ตอนหนาก่อน เป็นหอมผักชีก็มีแล้วพี่น้อง ถ้าสวนเลย ต้นหอม ใส่แหน่มาสวน บวบ บวบอย่างบัวงาม อ่ะ หมด เขาต้องเอาออกมาละลายน้ำก่อน ไม่สมงอก อืม เอาหอยลงไปเติม อืม ครับ อืมมันแบบแข็งมันโรยมา อืมมาละ ผักงามๆนะส่วน ผู้กอบผักสลัดกาดคอสอืม ห่อนหลายผักข่อยเหี่ยวพี่น้องเอ้ย อืมผักแล้วสิเหี่ยวเบิด ทำยังไง หวานใช่หรอ สองตัว มาลาบ อืม ไอ้เลิศก็มีค่ะ แต่ว่าน้องดำ ถึงน้องจะดำแต่ก็อร่อย อืม อืม หอมแซ่บพวกเรา <laughs> มันโดดมากนะ มันจะใช้ไอ้เลิศ มักบักแข้งก็เปิดก่อยหลับๆนะ โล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  เพิ่ง เพิ่งซ้อมไมโครโฟน คั่นแล้วค่อยเอาใส่ตู้เย็นเลยค่ะ แช่แข็งเลย น้ำก็สิส้ม จักหน่อย ว่าออกจากตู้เย็นเอามาละลายมันก็สิส้ม ส้มพอดีแซ่บ มันก็บ่แซ่บคือจั่งแบบว่า คั้นสดๆเป็นส้มเนาะ กินได้ค่ะ อืม ยังดัก ผักข่อยเหี่ยวเบิด ฮ้อนหลาย เพลี้ยหลายหลายพี่น้อง แมงแหม ใบสอดใบขาดเบิด มันฝนแล้วก็มันร้อนแหม แมงเยอะปี แข้วปวดค่ะพี่น้อง อืมก็ยำได้ข้างเดียว หมอก็หายากถอนแข้วก็ได้ อืม มันเฮ็ดงานแล้วพี่น้องได้ถอน มันหลงไปแหมจ้ะมันก็ปวดเนาะ มันบ่ได้ถอนง่าย บ้านเรามันได้ถอนแล้วไป เซาแล้วเนาะ อืมนัดเป็นเดือนยังบ่ได้ถอนอยู่ อืม ปวดตายพอดีแข้วเนาะ หาหมอต้องมีคิวเลยพี่น้อง คิวนัดเป็นเดือน เป็นอาทิตย์เป็นเดือนมันแม่นว่าไปแล้วได้ถอนเลยเด้พี่น้อง อืม ลำบากอยู่ ก็อยู่ข้อยบ่ปวดแรงอะ ปวดแรงข้อยสินอนได้บ่บุ อืม แต่ว่าสวัสดิการเขาก็ดีเมืองนอกเมืองนาพี่น้อง อืม ดีอย่างเสียอย่าง อืม อืม มาตัดหญ้าแข่งกันคักเนาะ อืม ดังขอไปเลย ฝนตกหญ้ารก <laughs> จับจ้ะ <laughs> แต่เช้าข้อยบ่กิน ข้อยยำ ยำได้ข้างเดียว ปกติก็สองข้าง อืม ครับ อาหารบ้านเราแซ่บ <coughs> มันบ่เบื่อ อืมมันต่างครับ อืม ครับนี่ไปละ อืมบ่ เสียวแขวปั๊บเลย อืม เอาล่ะพี่น้องจ๋าสาวเดือนอิ่มแล้วจ้ะอันนี้จะกินบ่เบิดก็สิไปไว้กินมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ อืมก็จั่งบ่ได้เฮ็ดหลายรอบเนาะเออกับข้าวกับน้ำที่ข้อยกินบ่เบิดข้อยเก็บไว้กินมื้อแลงค่ะ หรือเอาใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อใหม่เออบ่ถิ้มจ้ะของมันแพง ส้มผักก็จะเอาไปใส่ถุงใส่ตู้ไว้ค่ะเก่าค่ะพี่น้องจ๋าเออหากินลำบากอาหารบ้านเฮาอะเออเฮาต้องเก็บแบบว่า ถ้ากินไม่หมดก็อย่าทิ้ง อืมเสียดาย เก็บไว้ห้ามเฮาอยากเนาะเอาละพี่น้องจ๋ามาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอ่อรับชมเป็นกำลังใจให้ได้จ้ะเด้ออย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งปากันได้จ้ะทำงานค่ะ เออทำงานแบบว่าหนักมากอืมอาทิตย์นี้น่าจะไม่ค่อยมีคนเพราะว่าเขาจะมาเบิ่งหมาโดดหมากระโดดมันโอ้เสียงรถหมากระโดดมัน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 จบแล้วอาทิตย์หนึ่งเนาะเขาก็จะเปลี่ยนคนมาเที่ยว ตอนนี้ก็จะมีคนคนอายุเยอะมาเที่ยว ครอบครัวแบบว่าเขาไม่นั่นแล้วเนาะจบไปไปก็เปลี่ยนคนใหม่มาแบบเนี้ยจ้ะเนาะเมืองท่องเที่ยวจะเป็นแบบเนี้ยพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ